ข่าวที่ว่าบัตรคนจนยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว รับเงินสูงสุดรวม 1,565 บาท เป็นเงินอะไรบ้าง วงเงินอะไรกดเงินสดได้ไหม ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 27 มีนาคมปี 2566 ค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะก็มาแจ้งเตือนนะสำหรับพี่ป้านาคนไหนนะคะที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ก็ได้ทำการยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะคอมเมนต์รายงานตัวกันหน่อยนะคะ ซึ่งตอนนี้กระทรวงคลังก็สรุปมาให้แล้วนะว่ายืนยันตัวตนสำเร็จราวๆ 12.2 ล้านคนนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลของสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองเนาะซึ่งก็มีข่าวมานะ แล้วก็มีคอมเมนต์ถามบุ๋มกันเข้ามาว่า เดือนเมษายนนี้เริ่มใช้สิทธิ์เป็นเดือนแรกจะได้รับรวม 1,000 กว่าหรือไม่นะคะ กดมาใช้ได้ไหม เพราะว่าแบบอยากได้เงินสดมาใช้มากกว่าอะไรอย่างนี้นะแต่ก่อนไปรับชมนะคะว่าเนื้อหาจะเป็นอย่างไรสรุปมาให้แล้วนะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะซึ่งคลิปนี้เรียกได้ว่าพาทุกคนนั้นมาเช็คยอดเงินเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในรอบใหม่กันดีกว่านะคะสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วเนี่ยจะได้รับวงเงินโอนเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะครบทุกกระเป๋าเป็นเงินจำนวนกว่า 1,565 บาทต่อคนกันเลยนะคะซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนเมษายน 66 ที่จะถึงนี้นะคะกระทรวงคลังนั้นก็จะโอนเงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดให้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ยืนยันตัวตนนั้นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มีข้อมูลสำเร็จนะคะ 12,270,000 คนนะคะโดยจะเริ่มโอนเงินครั้งแรกนะในวันที่ 1 เมษายน 66 เป็นต้นไปรวมวงเงินที่ได้รับแต่ละเดือนอยู่ที่ 1,565 บาทต่อคนนะคะโดยรายละเอียดวงเงินแต่ละกระเป๋ากำหนดไว้ดังนี้นะวันที่ 1 เมษายน 66 นะคะงวดแรกก็คือวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ 300 บาทต่อเดือนนะวงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะคนละ 750 บาทต่อเดือนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะทุกคนที่จะได้ไหมไม่ใช่ทุกคนนะเฉพาะคนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะถึงจะได้ค่าโดยสารสาธารณะแล้วก็เป็นบขส.รถร่วมเอกชนนะคะ2แถวหรือว่าเรือรับจ้างนั่นเองนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะเป็นวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะตามที่กระทรวงพลังงานกำหนดนะคนละ100 บาทต่อ3เดือนคือเริ่มใช้เมษายนจนถึงมิถุนายนใช้จ่ายได้ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 ทุ่มของทุกวันนะคะก็คือตี 5 ถึง 5 ทุ่มนั่นเองนะ ต่อมาวันที่ 18 เมษายน 66 นะส่วนลดค่าน้ำค่าไฟนะคะ ส่วนค่าไฟจะได้ 315 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ค่าน้ำประปานะคะ 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ทั้งนี้นะคะ ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ หากยืนยันตัวตนล่าช้าจะไม่ได้รับวงเงิน ใช้จ่ายย้อนหลังครบทุกกระเป๋านะ จะได้เพียงรูดซื้อสินค้าคนละ 300 บาทนั่นเองนะคะแต่ซึ่งตารางการยืนยันตัวตนนะคะ บุ๋มก็ได้ลงคลิปเอาไว้เมื่อเช้านี้นะทุกคนย้อนกลับไปดูนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใด อยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องไหน ทุกคนสามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอให้บุ๋มได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ